นี่เป็นสภาพของบิ๊กแบ็กนะคะที่อยู่ภายในโกดัง และถูกตรวจพบใหม่นะคะล่าสุดค่ะว่ามีการนำมาจัดเก็บไว้ในโกดัง ที่ โพงมะเดื่อนะคะจังหวัดสมุทรสาครเป็นล็อตล่าสุดที่เจอเลยนะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่าณตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะคะทั้งโรงงานอุตสาหกรรมเจ้าหน้าที่สอบสวนกลางของตำรวจจังหวัดท้องถิ่นแล้วก็ฝ่ายเกี่ยวข้องเนี่ยลงพื้นที่มาเพื่อติดตามและตรวจสอบนะคะจากข้อมูลค่ะ มีการให้ปากคำนะคะเบื้องต้นกับทางผู้ที่แสดงตัวนะคะว่าเป็นเจ้าของโกดังให้เช่า เขาบอกว่าให้เช่าอยู่ที่ราคา 20,000 บาทนะคะต่อการจัดเก็บบิ๊กแบ็กที่เห็นอยู่ภายในโกดังแห่งนี้ค่ะ ตอนนี้มีอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมลงพื้นที่มาติดตามตรวจสอบด้วยนะคะ บิ๊กแบ็กที่เห็น เท่าที่ดูเนี่ยเขาก็บอกว่ามีความ เชื่อมเกี่ยวกันนะคะกับที่ต้นทางจากจังหวัดตากจากสังเกตจากสัญลักษณ์ตัว P นะคะที่เป็น สัญลักษณ์ตัว P แบบนี้นะคะแล้วก็มีวันที่วันเดือนแล้วก็ปีนะคะ จากที่เจ้าหน้าที่นั้นไปติดตามมาก็จะพบว่า มีลักษณะเป็น กากแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็บางจุดเนี่ยก็คือมี ที่ถุงเนี่ยเขียนไว้อยู่ที่เดือน10นะคะ ที่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าเก่าที่สุดหรือว่ามีอายุมากที่สุดเนี่ยก็คือเดือน10ของปีที่แล้ว เบื้องต้นค่ะทางเจ้าหน้าที่อาจจะมีการแจ้งข้อหานะคะกับทางผู้ที่ให้เช่า นะคะผู้ที่เปิดโกดังเนี้ย ให้มีการเช่าบิ๊กแบ็กเกิดขึ้นค่ะ แล้วก็มีความเชื่อมโยงด้วยนะคะจากข้อมูลของเจ้าหน้าที่ที่สอบสวนเนี่ยก็คือ ทาง โรงงานของ ทางโรงงานแรกเนี่ยค่ะที่มีความเชื่อมโยงแล้วก็เชื่อมโยงกับมิสเตอร์จางเนี่ย ก็ได้มาเป็นผู้ฝากไว้ที่โกดังที่นี่นะคะ